สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวโกตัวใหม่นะครับดีด้านะครับตัวเก่านะครับแต่ร่างใหม่นะครับนี้ผมเพิ่มบูตเป็นสมบูตได้แล้วกันนะครับเป็นฟรีคิกนะครับยังไม่ได้บูตของประตูนะครับลองเล่นดูก่อนนะครับค่อยว่ากันถ้าเก่งก็ค่อยหาบูตดีๆมาใส่นะครับโอเคก็เล่นคู่กับ เนต้านะครับผมส่วนเบอร์กโกมี่ผมไม่ได้นะครับอันนี้มาลองเล่นบอดอ่าไม่ใช่บอดสิโหมดครับผมโหมดเก็บทองนะครับดูเขาสิผมยังใช้โค้ดตัวเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้ซื้อโค้ดตัวใหม่เลย ฝั่งเขาแผนอะไรปะเนี่ยโอเคตัวแบบโหนกันโอเคตามนี้ไปเลยดูว่าดีได้จะโดนยิงเรอเซฟได้หรือเปล่านะครับคาดหวังว่าจะเป็นกองหลังตัวที่ห้าให้กับทีมผมได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โดนยกข้ามบ่อยนะครับข้ามโดนยกจากแนวแนวลึกอะแล้วก็หลุดบ่อยนะฮะโกพวกนี้ออกมาตัดบอลนอกกรอบได้ได้ไวนะครับแล้วได้ดีกว่าพวกแชมเปี้นนะครับป้องกันการหลุดเดี่ยวนะครับผมอ่ลองดูนะฮะว่าจะเซฟไหม หสาสจะเลี้ยงเข้าไปตูเยอะไรนน่ไงวันนี้ไม่ไม่ส่งวะบางทีก็ไม่รู้ตัวเองเป็นไรนะบางทีก็เล่นอยู่ก็สติหลุดเฉยตาเนต้า,อออตาโอ้โหเนต้า ไม่ชอบสนามลายนี้เลยครับดูเหมือนดูลายตามากนะฮะเล่นนานๆไม่ได้เวียนหัวนะครับสนามเนี้ยเขายังไม่ได้ยิงเลยนะครับก็เลยไม่ยังไม่เห็นการเซฟของดีด้าน,นะ โอ้ oh, สวยไปก่อนแหละไปก่อนไปก่อนโอ้ยเนตตาเนตตาโอ้โหเขามารีวิวใครเนี่ย รีวิวแบบโกหรือว่ารีวิวเนต้าวะดักบอลได้หลายจังหวะแล้วนะฮะอ่ะแบบนี้ใครก็รับไม่ได้แบบนี้ใครก็รับไม่ได้ครับผมโดนปันป่นๆเนี่ย Ooh, by the hand. So the first moment of real significance. Ah, nah, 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 nah. The has re -toss re -toss to there. There's a certain aura about, about him today. today. Tremendous. Nice เนี่ยโอ้โหไปหนึ่งเซฟแล้วครับต้องต้องดูจังหวะหลุดนะได้ไหมอ้ยเซฟว่ะ เปลี่ยนตัวก่อนออกสไตล์กันคู่ไปสองเซฟแล้วนะฮะดีด้าดีด้าบู for it's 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 couple. ที่่สมนกมา,กาโอ้โหเลือกอวน,นี่มองไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยแย่งมองเลยตัวสูงแต่ไม่ค่อยมองเนต้าเป็นไงเนต้าโอ้ย เอาละนี่ตุรามโดนใต้ไปไปไป,ไปลองซัดโอโ้โหโดนใต้ลูกหรือเปล่าวะ

Me and surely have to be commended for their drive and desire. Both teams would be taking easier defensive route by now. cut uh, out. There's nothing more infuriating for a fan than seeing passing without penetration. They're just stuck it's in a block. Now it's Rafael Leal. Passing is crisp but sharp. And this and is good. It's

เรียบร้อย oh, yes, day, ต่อน,นี้ขบุกหนักแน่ดีด้าได้ทำงานแน่ หมดหวดไปข้างหน้า

ปเปลี่ยนแล้วเขาจะทับนายเนี่ยม,มา,าแล้วบุกบุกเราก็บุก โอ้ยไม่ฝังมจะเข้ โอ้โหมเข้าเชฟเชนโกเกือบแน่นนะ่ะเนติตีใครด้วยไปเนี่ยโอ้โห ไม่เข้าเจอดีด้าเข้าไปนิอ้ยเห็นก็ว่าเข้าแล้วลูกเนี้ยลโล่งเลยอ่อ่เล็นแผนหรอให้สูตรหรอมีไงมีไงเนต้าได้อยู่แล้วมีสกิล โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็เซฟอยู่นะครับแต่ต้องดูกันยาวๆนะครับดีด้ามันก็ไม่ค่อยมีจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามหลุดเดียวเท่าไหร่นะครับก็อยากจะเห็นตอนวิ่งมาตัดบอลนะครับจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมชอบไม่ชอบยังไงติชมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามสวัสดีครับ